กระพูกให้แล่นขึ้นแล่นลงอยู่นี่เออนี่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 ปะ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 คอปะคอพี่น้องเอ้ยนี่นี่ครับโอเคโอ้ยใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยขากระจุดกุดไข่ใหม่เบิดเลยกจุดกรอบนกหน่อยตัวเดียวนี่ก็ได้เอ้ยเมาตะนั่งเส่ออยู่ข้ามาบาดิไข่ใหม่กรอบเบิดเลยพี่น้องเอ้ย กาบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดจุ่วขูดกคนมดทุกหมงทุกบอลพี่น้องเลยกายินดีตอนครับเขาสูสองคนมานอกอีกคือเ่าคือเดิมในบรรยากาศต,ตอนจีสวยๆกาพาพี่พี่น้องออกมาโขกมาป่ายคือเก่าพี่น้อยมาหาอยู่หากินหากินเขาป่าบอลน,นี้กะบ,บอลเอาจีปักทับอยู่หนีพี่นออามาม้อยมาเมนื่อี้ มากคนเดียวพี่น้อยแล้วก็สองกับบักแงะมาน้ากันพี่น้อยมากกับหนองมาเอาชิลเลาหาัวน้าปลาน้าดงงี่แหละพี่น้อยวาชิมานยังได้ยังเก่าอพี่น้อยพอได้มากินข่าวต้นเที่ยงกินข่าวโคข่าวปลาแซ่บๆบรรยากาศดีครับพี่น้อยหนามยังไหลอยู่สายนามยังบกขาดเพราะว่าเมื่ขึ้นนล้ฝนกระตกขึ้นเลย น้ำกันยังไหลเป็นปกติอยู่ไปโอเคไปน่อยไปไปกำนองมาไปกระบังแหน่น้อยเออเออเออนี่มาน้ำกันอ าก็สีผ้ามาหลาะลงไปตามลำธารเนี่ยลำห้อง้างเนี่ยกระสีเป็นดง นี่กะจะเป็นป่าเตยพี่น้อยเตยที่เพิ่นเอา,ปเาไปาาาเ,หเห็ดศาสตร์ไปสานศาสตร์แต่ค้อมือนี่บ่ค่อยเห็นเพิ่นเอาเตยไปสานศาสตร์พี่น้อยสวนหลายมันจะเสื้อมอมันจะมาเกิดตามลำธาร โอ้นางอกรกไปหน่อยเย็นขนาดเอานางอยู่อยู่ในลำ,ลำ,นนำลำหนาวลำลำห้องใส่ลำถ่านไปหน่อยมานางเลยงูซอว่าเย็นน้ำในไซสขนาดเยห็นหนวดตัวปล่านางฟอกรกอนจะได้กิรลออไป เมนกินยังเยอะมาไงเนี่ยโอ้ยว่ามากินอดหน่นนี่แงเ,เขาก็ให้กินอยู่กินปั้นหอดปั้นหิวมากินดินเฉยอ,อยู่เข,อขอากให้กินอยู่เ้อตัวหนำใส่ายเย็นขนาด รอมันนี่มาสอดเฉวนมัดหมดสฉยๆมันนี่ก็ปูกงามชมพูเลยสูงเลยเลยงามขนาดเโอ้นี่ยเนี่นี่มีแนวขวดกินเลยงอมันเลยมีแนวขวดกินเลยพี่น้องเอ้ยนี่ยเนี่หนูไจับโอ้นี่ยนี่ยเนี่ขวดกิน ไม่แต่หนูกินหนัวมันไงปวดกินเอาเช่าก,กับมาดักมาแรงขนาดเลยเน่เน่่ตอนนี้ก็แม่นเน่เน่ขอแกวมันกัดกินหนูขวดก,กินนิดน้อยตอไลเไ่แเช่วกับมาดักใช่ตนันี่น,น เป็นห้อยเคีย่ยพี่น้องยโอ้ยอย่าแม่นไก่ไก่ไก่ไปลาไก่ปลาไก่ปลาตอดกินได้ไหมนี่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 เห็นแต่ของมันเคีย่ยว้าตัวไก่ไปลาไก่ปลาไก่ปลามา,ากินโอ้พอแล้วพอแล้วพ,พี่น้องเอ้ยบ้านแอร์เฮดเจาะเผือกอยู่ใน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 เฮดบดเฮดบดพี่น้องเอ้ยมันเกิดอยู่ใน หาหัวเพื่อนในเรนี่นี่ฮะโอ้เฮ้ดอกน้อยๆก็มีปะดอกน้อยเอากลีเอาดอกใหญ่มันเฮ้โอู้หอ่อนๆหนึ่งเล่ฮะนี่เอ้าเอ๊บไหนยังก็เอามามาอยู่หากินอยู่โขอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยฮะมันแล้วกำลังได้เฮ็ดตัวนี้มันแก่ตัวนี้แก่ป้าไว้ไอ เดีไปบ้างอีกก่อน f านี่หลบมาทางนี้ก็มีอีกเฮ็ดอย่างตน้นเฮ็ดบดคือกัน เราไปเรามาเอมบอมันพี่น้อยพอดีอยากกินเขากลับมาทับในนกหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อยนอกตาบอดห่อยอเอะ้ยเอาะ้าวฟื้นไปทั้งไพกินเข่าเทียงก่อน พอดีได้นกน้อยตัวหนึ่งนกตาบอดเดอกเอากระทุนหยิงเอาพี่น้อยเขาไปใกล้ๆก็บพวกไปนกตาบอดได้นกตัวหนึ่ง่ะโอเคพี่น้อยไปเย็บกินก่อน ก่อนเราผักกินเข่าเนี่ยก็คักลายพ่น้อาไว้นี่อันนี้สิเป็นรีเป็นต่อนข้าเจ้านะรีห่างข้าเจ้าเศร้าเห็ดเลยฝนมันไหลมาติดทั้งเครื่องฝนน้มก็ได้น้ำก็ใสระเย็นเห็นตัวปลาเลย เขาถ้ากบรรยากาศมานั่งพักผ่อนกินเขา่าตอนนี้เขาก็ด,ดังไฟเอาสิฟีงนกพี่น้องเลยได้นกหน่อยตัวหนึง่งนกตาบอดดอ,อกพี่น้องเลยมันบวไปกระทุนยิงเขาโอ้ยดีนี่มิติอันกินพอดพี่น้องเอ้เนี่ยนี่ก็แม่แนวกินนี่ขอค่อยนี่นน Hoi xe lị của Nè Nè này Nè Nè Hoi xe lị Cơm nào cơm em nè con Nè Sống nuôi จะนวกินโอ้โตัวปลาซิวปลาซิวพี่น้อยนี่ขันบ่มีแนวกินหายเขาก็สิสาปลากัง่งกินในโบกนี่ก็ได้พี่น้อยนี่นี่รปรเป็นปลานี่ปลากัง่งน้ำโบกนี่ยออ่ตัวน้ำเนี่ เป็นตะอาบเย็นเจยบเลยปวเป็นสายลงมาเลยในน้ำน้ำสะอาดดิสายจิงหลิงเลยนี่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 ปลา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 คอปลาคอพี่น้องกอ้นี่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 รีบเข้าวัเลยปะโคกลางนาะ 来了来了伙伴。 ปับ๊บแม่นกระทุ้นแม่นดีพี่น้องเยแบนเป่าแล้วถือว่าปรับเลยปรับหน่อยขอบฟองเลยเรียบร้อยบ้านโอ้ยไปใหม่แล้วไปใหม่แล้วโอ้ยใหม่ดำ้มขึ้นเลยแล้วบ้านเนี่ยโอ้ยไอเหีนน้ยคนอะ โอเคโอ้ยใหม่บิดเลยพี่นอ้องเอย้ยข้ากับจุดกุดไฟใหม่บิดเลยจุดรอบนุหน่อยตัวเดียวนี่ได้เอ้อยเมาตะนั่งเสยอ,อยู่ร้าม,มาบาดีไฟใ,ใหม่รอบบ่ดอลไรพี่นอ้องเอย้ยฮะ

กเขึ้นยนเขาป่ามืาอนี่ยออกมาขวมมาป่ามาดงหาหล่อขึนเขานอกบ้านพี่น้องยมือนภาษาบ้านนอกเขาว่าท้ามขนเขานอกบ้านมา แมนออกมากินเขาอยู่โขกอยู่ป่าหรือว่าอยู่ดงแต่่าครันคนในเมืองนี่กินเขานอกบ้านนี่แมนไปกินอยู่หาอาหารหมดแล้วแต่บ้านเท่ากินเขานอกบ้านนี่มากินเขาแบบธรรมาชาติอยู่ป่าอยู่ดงมาหาก,กิน ก็จบใกล้ท่างราะว่าวันท่านางกินเขาเนี่ยมันใกล้กระมุลท่างท่างกระเจ้าไปให้ เสียนเอ็กมันหลุมคักพี่น้องประมาณนี้พี่น้องอา,อาหารขับเทียงเฮามีแก้วบ้องประเด็ก กับเขาเนียยอีกนกตัวหนึ่งแต่ว่าเขามานั่งกินแบบขากหลยพี่น้องไอ้วิวธรรมศาสตร์เนีนน่ยบอนามไลบกขาดายกินเขากับเทียวกระเสีบพี่น้องมาดมมาป่าเนี่ยพระาบันนอกเขามาเอ,อกินเขานอกบ้าน ห้อยกี่ก็ตายพี่น้องเลยแล้วก็มองห้อยเฉลี่ยพวกมันมองห้อยกี่ก็ตาย Oh. แสบรบาลพี่น้องไปเช็ดต้นไม้หน่อยก่อเอา้าหลังจากเขากินเขาแล้วเขาก็จะม,มพาพากินหมากันลองคอลงอีกก่อนแก่ข้าวมากระบกพี่นเอาไ้ หลายคนเสื่อวาบานเฮาเนี่คนฟังเล่าเฮาเนี่ถูกจักแต่แน่น,นอนมากระบกเอาไปเก็บอาอยุกองกองขี่งั่งั่มันกินแล้วมันเสี้ยวมันขี้ออกนี่จะมากระบอกพี่น้อยก็เลยเก็บมาพากิน เริ่มมั่นแล้วตอนนี้ก็ได้มัม่นแล้ว บพรว่าสัตว์กินไป้นหนเลยคนก็กินหมูนี่มักขึ้นอย่างในหมูนี่หมูมนี่ครบแต่พวกอเลยนะแล้วลก็กระหอกกระแตก็กินได้เป็นอาหารของสัตว์ป่านอกจากเป็นอาหารของสัตว์ป่ายังเป็นอาหารของคนอีก พาแล้วไปขวามันกดเทนสมัย,ยตเตยังหน่อยเลยพามากระบกนี่จนมือมือบาดไปหน่อยนี่คอยอยังเป็นแปลวาพาพาพัดมือพาลบปกนี่มันบาดเลยพอตะแตนก็เกือบขาดเยลยหลังจากกินเข่าแล้วพี่น้อยก็มานาั่งพักผ่อน อยู่ในข้างน้ำนี่แหละลมพัดเย็นๆน้ำไล่ถตาดพี่น้อยมาน,างนังในก่อนเย็นนี่บรนเากามาผู้เดียวสองกบเนี่แหละพี่น้อยสองกับบักแงะมานำ